ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่ามิวเลยนะครับผม อ่ะก็ผมกับผามาเล่นเกมอันหนังสือปริศนาของอี <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปงัดทางงัดเลยละกันนะครับ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ หกพัน นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับค่ายใหญ่ค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายลูก้าฟันนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ฝากถอนไวนะครับมา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานที่ฮิตฮิตกันแต่ก่อนนะครับผมนะ สามพัน ปีใส่เลยครับผมมา โอ้ได้หาสมุด เกมฮิตสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็ไปโดนเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมตบมานะครับผมนะไปโดนไอ้เทพเจ้าขี่ข้านตบมาพี่น้องเลย ล่วงไปหนึ่งทีนะครับผม <laughs> โดนไปหกพันครับผมหน้ามืดเลย มาดูเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับจะแก้มือได้ไหมเอ่ย อืม คอมโบหน่อยเออคอมโบหน่อย โอ้ แต่ก่อนพากันฮิตฮิตได้เกมนี้ก็ได้ เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าพากันเล่นบอนะครับ เมืองมันบ่ค่อยคอมโบแหม โอ้ตายยังเขียนเลยได้บัดนี้ ว้าย เฮ้ย โอ้มึงก็เกลือเกิน สัญลักษณ์เปลี่ยนมาหน่อย โอ้ สวยพันสี่โอ้โหตัวแพงแตกพี่น้องเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา เออเอา ได้บ่ได้บ่สามพันได้ขึ้นบ่ โอ้บ่ได้ขึ้นหรอก มีกะไปหนึ่งทีนะครับอืม โอเคสามพันแรกก็เจ๊งไปแล้วนะครับผมนะ ไปดูไม้ที่สองดูครับผม เดี๋ยวลองอันนี้ดูแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวลองอันนี้ดูเลย สิบเก้าคูณหนึ่งเนี่ยเอาลองสิบเก้าคูณหนึ่งครับผม ส่วนเวลาที่ผมเล่นก็มุมบนขวามือสุดนะครับเหมือนเดิม ต้องพูดถึงเวลาไม่ค่อยแตกมันเป็นมันเป็นเครียดมันเป็นเครียด มันหอดเวลาแตกแล้วเด็ดฮิตเออมันต้องคอมโบเนี่ย โอ้ อ่าคอมโบเนี่ย โอ้ย โอ้โหพี่น้องเอ้ยแย่มากเลยนะครับผมนะเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับ ตายยังเขียดแท้ๆแหละครับผมแบบนี้ตายยังเขียดเลยครับผมแบบนี้ สวย โอเคคูณไหลแล้วเอ้า โอ้โห เจ หนึ่งไม่มานะครับ ขอมีกระสุนไปต่อสักไม้เถอะเออเอา พอได้มีกระสุนไปต่อหน่อยเว้ย สวย อืมขอกระสุนไปต่อหน่อยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว โอ้ แตกโชว์ท่านผู้ชมเนี่ยนะเกมในตำนานเนี่ย เบิ่งมันเบิ่งมัน โอ้ย โอ้ย ได้บ่เนาะ โอ้ คือเก่าพี่น้องเปิดสองใหม่กับเกลือคือเก่ามาเบ็ดลอยไม่อันไปรวดห่อใจให้วะ พันหลอบไป แต่เพื่อฟุกเขาบังลอยแตกล้านขึ้นมาเนี่ย <laughs> ก็โหดโหด ก็เกมนี้เบียดเอาก็ถือว่าแตกโหดอยู่นะครับผมนะ มันก็เป็นสไตล์คล้ายๆกับอันเกมเทพเจ้าขี่ข้านนั่นละ เกมเทพเจ้าขี่ข้านก็ส่วนที่เขาเบ็ดลอยได้ก็โอ้ยปัดเงียแล้วปัดเงียอีกคือกันแล้วนั่นก็ได้ เล่นจริงเจ็บจริงนะครับผมนะสะดุ้งสะเดือดเบิดแหละครับผม โมหมานเลยวะ <laughs> เทพเจ้าขี่ข้านก็ตบข่อยไปแล้วเหรอเทื่อนึง จะมาโดนอันสมุดหนังสือหยิบตบอีกก็โอ้ยบอกได้เลยนะครับผมนะ หน้าสะบัดไปหนึ่งทีซะแล้วนะครับ อุ้ยสัญลักษณ์โอ้เด็กสัญลักษณ์เอปังเข้าไปหกร้อย เอาเปลี่ยนอีกแล้วเป็นสัญลักษณ์เอสวยงามมาวายเกิดไหลต่อเนื่อง มาดิมาอีกแล้วครับสัญลักษณ์เปลี่ยนหัวใจเต้นตึ๊บๆเข่าทีเถิดเพียง มับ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 โอเคยังได้ไปตัวมับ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  สมรับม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 ับ มับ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 โอ้โห เฮ้ย วาสนามาหน่อย โอ้ดูดแรงจริงนะครับผมนะ ดูดแบบหวบหวบหวบเลยนะครับ โอ้ย เห็นทุนเจ้าของเหลือแล้วท้อเลยครับพี่น้องเลยแบบนี้ เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งคลิป อืม อืมเอาแม่ในเบิร์ดซาสับพอกระเทือน <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็โดนเกมในตำนานตบไปอีกหนึ่งเกมนะครับหน้ามืดไปอีกหนึ่งทีนะครับสองคลิปตายลวดเลยครับพี่น้องเลย โอเคนะครับก็ผมอยากลองเบิกนะครับสำหรับค่ายลูก้าฟันนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับก็เป็นค่ายใหญ่ฝากถอนไว้นะครับก็เป็นค่ายผมในประจำนะครับไป ไปหาเล่นแนวใหม่กันครับพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายคามุยเบิดดาก